ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามคนถามบ่อยนะ แบบ4 10 20 คอมเมนต์นะครับคำถามแรกคือพี่มีครับ
อ่อนหัดเสียจึง
แท้โอ C6 หรือตัวละคร C6 ต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาคำว่าข้ามขีดจำกัดเลยครับเดี๋ยวเอาตัวที่ยังไม่ C6 แล้วกัน นี่เริ่มมาคือตัวหลัก1ตัวใช่ไหมต่อไป C1 คือเนี่ยปลดพลังป้องกัน1ถูกไหมครับ ต่อไป C2 พลังป้องกัน 6% แล้วก็ C3 C4 C5 C6 นี่ C6 ก็จะเป็นในส่วนการอัพท่าด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามานับง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ main หลัก1ตัวใช่ไหม C1 C2 C3 C4 C5 C6 ก็คือ7ตัว ก็คือ1 1 C1 ถึง6คือ6ตัวถูกป่ะตัวหลักอีก1ก็คือ7ตัวนะครับ ก็คือสรุปก็คือ C6 ก็คือใช้ตัวนั้นทั้งหมดซ้ำ7ตัวนั่นเองอ่ะสรุปง่ายๆนะครับ
อ่อนหัดเสียจึง
ต่อไปวิธีส่วนวิธีการหาประดับทองได้แบบแน่นอนนะครับ โอ้โห2อันนะได้แน่นอนแหละ แต่ว่าต่อไปอยู่ที่ดวงแล้ว ถ้าดวงดีมันก็ควรจะได้มากกว่า4นะครับ
หาอะไรอยู่ล่ะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาส่วน arena นะครับ นี่แลกแต้มทั้งหมด20,000อันนี้หมีเคยทำไกด์ไปแล้วก็พยายามให้แต้ม 5,000 ครับ ทุกวันจันทร์เนี่ยมันจะรีแต้มให้เราประมาณ 8,400 เพื่อนๆก็ตีชนะให้ได้ 40 แต้ม พยายามเก็บแต้มครับ สามารถกดบี้รีได้เรื่อยๆเลยนะ เอาให้ครบสักอันหนึ่งก่อน เราจะได้ประดับทองมาใช้อันหนึ่งนะครับ ดีสุดน่าจะชุบ รองลงมาน่าจะอมตะ แย่สุดน่าจะเป็นป้องกัน เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เลือกเอา จริงๆมันก็ดีหมดอะแต่หมีมองว่าชุบดีสุด
มีของสวย
ต่อไปเป็นส่วนประดับหาจากไหนอีกนะครับ โอ้พี่บีครับประดับทองมันหาจากไหน เราอยากได้จังเลยจังเบย ต่อไปก็คือการฟาร์มในฝันร้ายเห็นไหมเพื่อนๆเห็นแต้มตรงนี้มา 3,300 ไอ้ตรงนี้คือการันตีได้ 100% เลยครับ เพื่อนๆก็กดฟาร์มไปเรื่อยๆครับ 3,300 ถึง 15,000 ได้แน่นอน 1 อันแล้ว เย้ โอ้โห อันนี้ก็ออกมาสุ่มนะ แต่ก็คือเป็นประดับทองนะครับ เพราะนั้นเราได้แน่นอน 2 อันแล้ว 100% แน่นอนใช่ไหมครับต่อไปเป็นในส่วนการฟาร์ม 61 นะครับ หรือว่า 11 ก็ได้ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตบอกก่อนแต่ระดับต่างกันยังไง 11 คือ drop 4 ดาวทอง ถ้า 61 คือ drop 5 ดาวทองที่หมีฟาร์มอยู่เนี่ย แต่ถ้าเกิด 11 1 ก็จะ drop 6 ดาว มียังไม่ถึง 11 1 นะ ก็เกือบๆแล้ว แต่ก็ <laughs> ยังไม่ไหวอยู่ครับทีม ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เพื่อนๆก็ฟาร์ม แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่ไม่ไหวจริงๆหมีแนะนำให้มา 61 ฟาร์ม 61 อย่างน้อยประดับทอง 5 ดาว ไม่ต่างจาก 6 ดาวมากเท่าไหร่ ต่างกัน turn นึงไม่เป็นไร ใส่ 5 ดาวครบ 5 คนแค่นี้เมฟแล้วครับ ก็มาบอท 61 เดี๋ยวหมีกดให้ดูนะครับ นี่ ทุกครั้งเรามีฟาร์มเนี่ย ถ้าเกิดเรามาตั้งแต่ 6-1 เห็นป่ะ drop ประดับ 5 ดาวครับ และแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆไปตั้งแต่ 11-1 ก็จะ drop 6 ดาว แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนครับ เอาที่ไหวอ่ะ เพราะว่าหมีมองว่าคอนเทนต์ end game จริงมันคือ 11-1 เนี่ยแหละ ถ้าเพื่อนๆมาถึงก็คือจบแล้วครับ นี่ประดับ 6 ดาว 11-1 นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรครับ บอท อันนี้หมีสอนแนะนำไปแล้วว่าต้องซื้อกุญแจกับรูบี้เท่าไหร่ ถึงจะไม่ขาดทุนได้กำไรด้วย ก็ลองไปดูคลิปล่าสุดแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็พยายามฟาร์ม หาวันหาคืน เดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ สักวันหนึ่งหมีฟาร์มอยู่เกาหลี โอ้โห ตอนนั้น ID เก่าหมีเลเวล 90 มั้ง หมีฟาร์ม <laughs> มาดวงหมีไม่ค่อยดีมั้ง ประมาณเกือบ2 เดือนนะได้อันหนึ่ง นี่เห็นไหม ชุบชีวิต 1 ครั้ง อันนี้แหละพรีเมียมสุดๆ หายาก ต่อไปในส่วนอมตะ3 turn นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนนี้โล่ป้องกัน หมีว่าโล่ป้องกันด้อยสุด ดีสุดจะเป็นชุบ แล้วก็อย่างที่หมีบอกก็คือ อมตะ3 turn นั่นเองนะครับ ขออภัย เพราะฉะนั้นแล้วอันที่3หมีก็ขออนุญาตแนะนำว่าฟาร์มไปเรื่อยๆครับ สักเดือน2เดือนเดี๋ยวก็ได้แค่นั้นแหละครับ แต่ว่าเพื่อนหมีบางคนเขาดวงดี บางคนดวงดีก็ฟาร์มได้เอาวันละอันเลยนะ มันอยู่ที่ดวงนะครับ เขาฟาร์มเหมือนหมีแหละ 80 ruby นะครับ ประมาณ 4,800 แจ ก็แค่นี้พอแล้ว อ่ะ อันนี้ก็ได้การันตีแน่นอน 2 อันชัวร์ๆใช่ไหม อีก 2 อันต่อไปก็แล้วแต่ดวงเพื่อนๆ แต่ได้ 2 อันแน่นอนถ้าทำตามหมีนะครับ ชัวร์ 100% ต่อไปเป็นส่วนคำถามยอดฮิตนะครับ พี่บีครับ โอ้โห ทำไมแทโอพี่บีถึงใส่ความเสียหายอัตราจุดอ่อนใช่ไหมครับ คืออัตรา critical เนี่ย คือแทโอเนี่ย ถ้าเกิด C6 ไปเนี่ย มันจะอัตรา critical 100% เห็นมา 2 ท่า เพื่อนๆก็ใส่จะเป็นในส่วนเซตมังกรตีจุดอ่อนก็ได้ หรือว่าจะใส่เซตมังกรพอดีหมีขี้เกียจไปตีมังกรก็เลยใส่เซต แต่หมีจะบอกว่า เซต ตีบอสของไฮด้าทำยากกว่าเยอะ เพราะมันไม่มีค่าจุดอ่อนเลยไง เราต้องทำ คือง่ายๆนะ 2 ออฟเนี่ยเราต้องมี 3 ออฟเนี่ยครับนะ โจมตีจุดอ่อน ความเสียหาย critical แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ 3 ออฟเนี้ยต้องเอาให้ได้นะครับ ถ้าเอาต้องเอาให้ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นเนี่ย ถึงจะบวกประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แต่ว่า เอาความเป็นจริงต้องคัดออฟค่อนข้างยากนะ เดี๋ยวหมีไป test แบบ เอากล้าหาญดีกว่า เนี่ยมันจะติดคีย์บ้างไม่ติดคีย์บ้างนะครับ คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ damage สูงสุดเกมนี้ก็คือจะต้องติดคีย์ถูกปะตัวแทโอมันติดคีย์ทุกดอกอยู่แล้ว แต่ว่าอัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆต้องทำให้ได้สัก 60-70 ครับ มันจะได้ติดด้วยตัวของมันเอง แต่ว่าเราสามารถเอาบิสกิตมา buff
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
จุดอ่อน 54 ได้นะ เนี่ยถ้า buff up buff มาเห็นไหม มันก็จะโอกาสติด 100% เลย ถ้าเกิดแทโอ 50 นะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปให้เพื่อนๆดูก่อนว่าการติดคีย์กับจุดอ่อนเนี่ย เวลามันติดพร้อมกันมันขึ้นยังไงนะ ฟาร์ม 61 นี่แหละ จริงๆหมีก็เริ่มขี้เกียจไป 11-1 แล้วเอา 61 ดีกว่า <laughs> ขี้เกียจ อยู่อย่างนี้มันสบายดีครับ ไม่ต้องลำบากมาก ตอนนี้หมีก็ทำเกมอื่นด้วยโคตรเหนื่อยเลย เดี๋ยวมีไป test กล้าหาญให้ดูนะ มันหยุดได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆดู damage นะ ไปอย่างเห็นไหมไอ้ 43,000 เนี่ยที่ เดี๋ยวมีขออนุญาตถ่ายรูปตะกี้ขึ้นมาแล้ว cap รูปให้ดูก่อนเพื่อนๆจะได้เข้าใจครับแบบของแท้เลย คือเพื่อนๆเห็นปะตรงข้างหน้ามันจะมีเลข2เลขครับเห็นปะมันจะเป็นเลขที่เป็นรูปคีแล้วก็รูปจุดอ่อนถ้ามันขึ้น2ค่าข้างหน้าแปลว่ามันติด2ค่าถูกไหมครับการจะติด2ค่าคืออัตราคีก็ต้องเกิดขึ้นถูกไหมแล้วก็จุดอ่อนต้องเกิดขึ้นถึงจะเกิด2ค่าแต่เกิดเพื่อนๆดูอันอื่นเห็นปะมันขึ้นเลขอยู่แค่ออฟมันขึ้นรูปอยู่ลูกเดียวถูกไหมการขึ้นอยู่รูปเดียวนั่นหมายความว่ามันติดอยู่แค่ออฟเดียวครับเพราะนั้นอย่างที่บอกเกมนี้จะเอาจุดสุดยอดก็คืออัตรา critical ก็ต้องสัก 80-90 ให้มันติดคีทุกดอกถูกไหมครับ แล้วก็เป็นส่วนอัตราจุดอ่อนก็ต้องสัก 60-70 ไม่งั้นมันไม่ติดถ้าติด2ค่าได้ก็ระเบิดเห็นไหมติด2ค่ามันไป 43,000 damage มันก็จะล้นกว่าในขณะที่ว่าติดคีก็แค่ 30,000 แค่นี้จบแล้วสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจตรงจุดนี้ได้เพื่อนๆก็จะสามารถดึงประสิทธิภาพของ damage ออกมาสูงสุดนะครับ โอเคเดี๋ยวหมี ให้ไปดูแทโอจะเข้าใจเลยว่ามันติดทุกดอกติดคีทุกดอก เนี่ย 46,000 เห็นไหมตะกี้ขึ้น2ค่านะครับ แต่แทโอจะเบากว่า แทโอประมาณ 23,000 ได้มั้ง ของแทโอจะติดคีทุกดอกครับตอน C6 แต่ว่าเห็นไหมจุดอ่อนบางทีจะติดบ้างไม่ติดบ้างมันก็เลย drop ลงมานะครับ เนี่ยไอ้ 24,000 ตะกี้เห็นไหม 24,000 คือติดจุดอ่อน ก็ประมาณนี้แหละเผื่อเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับถ้าเพื่อนไม่เข้าใจตรงนี้ก็ทำค่า2ออนให้ balance กันให้มันติด2ค่าเพื่อนๆก็จะสามารถผ่านด่านอย่างมีประสิทธิภาพนะครับประมาณนี้ โอเคเรื่องหลักๆคำถามที่คนถามหมีเนี่ยแหละประจำก็ขออนุญาตมาสรุปแค่นี้พยายามทำนะครับอย่างน้อยก็ฟาร์มฝันร้ายไปเรื่อยๆอย่างน้อยได้ประดับมา2อันแค่นี้เพื่อนๆก็จะทรงมีประสิทธิภาพจะเล่น war เล่นสงครามเล่นอะไรก็ง่ายแล้วครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนค่า status นะครับระหว่างคนที่ยังงงอยู่ว่ามันติดคลิกกับจุดอ่อนพร้อมกันได้อย่างไร แล้วก็การทำ C6 สรุปตัวกี่ตัวละครนี่คำถามยอดฮิตเลยประจำใต้คอมเมนต์ประมาณ อย่างต่ำก็สัก3คำถามมาต่อถึงคลิปนะครับหมีก็เลยขออนุญาตมาตอบกันเลยแล้วกันก็ขอให้คนเล่นเกม Seven Knights Rebirth อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอย่าไปกดดันตัวเองเล่นเท่าไหร่ได้ไหวเท่าไหร่ได้ก็ไหวเท่านั้นแหละอย่างของหมีตอนนี้หมีก็เริ่มขี้เกียจแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ทำคอนเทนต์ได้ก็ทำคอนเทนต์ดีกว่าครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ